สวัสดีครับผมแอลที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลพังตุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูบ้านพร้อมสวนในเนื้อที่ห้าไร่สองงานห้าสิบตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขายยกแปลงอยู่ที่เจ็ดล้านสามแสนบาท ข้างหน้าที่เราเห็นนะครับถนนเส้นนี้กำลังวิ่งไปทางอำเภอท่าม่วงนะครับห่างจากอำเภอท่าม่วงเนี่ยเก้ากิโลเมตรและไปกาญจนบุรีเพียงแค่ยี่สิบสองกิโลเมตรครับห่างจากแปลงที่ดินของเราที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะมันเป็นชุมชนและตลาดนัดนะครับเป็นเซเว่น ซี เจ แล้วก็ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนั้นน่ะห่างจากแปลงที่ดินเราเพียงแค่สองกิโลเมตรครับ ส่วนถ้าเรามาอีกทางหนึ่งมาทางนี้เส้นทางนี้เราย้อนกลับมาทางนี้ก็จะไปอำเภอท่ามะกาได้ห่างจากอำเภอท่ามะกาเนี่ยเก้ากิโลเมตรและห่างจากกทมสายใต้ใหม่เนี่ย เก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรครับ ส่วนแปลงที่ดินของเราก็คือแปลงนี้เลย นี่เข้าไปทางนี้ เป็นบ้านสวนนะครับในเนื้อที่ห้าไร่สองงานห้าสิบตารางวา หน้ากว้างของแปลงนี้นะครับจะกว้างอยู่ที่สามสิบสามเมตรตัดท้ายอยู่ที่ห้าสิบเมตรส่วนทางซ้ายเนี่ยยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับและทางขวาหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันครับ นะครับเมื่อกี้นี้ผมยืนอยู่บนถนนเลียบคลองชลประทานลงมานะครับเนี่ยคือทางเข้าแปลงที่ดินเรา ไอ้ข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นของหลวงหมดเลยนะครับส่วนแปลงที่ดินเราเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่หลักเขตตรงนี้ครับหน้ากว้างเนี่ยสามสิบสามเมตรยิงยาวเลาะดง ดงต้นไม้ดงไผ่ไปนะครับจนไปถึงชายขอบนู่นนะเดี๋ยวผมพาไปดูตอนนี้ผมจะให้ดูตัวบ้านก่อนบ้านนี้เป็นบ้านยกพื้นนะครับยกพื้นสูงจะมีสองห้องนอนก็คือทางซ้ายเนี่ยหนึ่งห้องนอนทางขวาหนึ่งห้องนอนนะครับกั้นตรงกลางเสากลางเนี่ยกั้น แล้วก็หน้าต่างที่เห็นนี้ก็เป็นของห้องห้องนี้นะครับอีกหนึ่งห้องนู่นก็อีกหนึ่งห้องเป็นสองห้องนอนนะครับหนึ่งโถงส่วนห้องน้ำจะเป็นห้องที่ มีปูนนะครับทำทำปูนอยู่นะครับอยู่ข้างล่างนั้นนะหนึ่งห้องน้ำก็หนึ่งโรงจอดรถ แล้วก็มีสวนอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมพาไปดูสวนข้างหลังครับอ่าเดี๋ยวพาพาชมทางด้านซ้ายของแปลงที่ดินก่อน หน้าบ้านหน้าบ้านก็จะมีลักษณะนี้นะครับเป็นเทอร์เรสแล้วก็มีบันไดเดินขึ้นเหมือนทรงไทยเลยบ้านหลังนี้มีบ้านเลขที่แล้วนะครับ อยู่ข้างบนบ้านนะครับนี่ อยู่ตรงนู้นครับบ้านเลขที่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่าบ้านเลขที่เลขอะไร หกสิบเอ็ดหมู่หนึ่งครับ บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่หนึ่ง ลักษณะบ้านก็จะมีสไตล์เป็นบ้านยกพื้นสูงครับ ก็ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสวนกันดีกว่าเพื่อไม่ไม่ให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทางซ้ายนะครับตรงนี้ที่เราเห็นนะครับเขาขุดร่องไว้เอาไว้ทำสวนนะครับรอบไร่เขาเลยเนี่ยยาวรอบไร่เขาเลย น้ำน่ะน้ำมันมาจากคลองชลประทานครับเพราะว่าที่คลองชลประทานเนี่ยมันสูงกว่าพื้นที่ฝั่งนี้ครับน้ำมันก็เลยไหลผ่านมาทำให้มันมีน้ำขังอยู่ตลอดครับเขาก็เลยสามารถปลูกสวน อ่าแบบยกล่องได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้รอบบ้านเขานะครับ รอบบ้านเขาก็จะมีโต๊ะนั่งเล่นด้วยแล้วก็มีประปา มีจานดาวเทียมมาไว้ดูทีวีมีต้นมะม่วงด้วยนะครับ ก็เขาไม่ค่อยมีเวลามาดูแลครับเลยอาจจะดูรกๆนิดหน่อย เป็นต้นกล้วยนะครับ ทั้งหมดเลยเขาตียกล่องอยู่ประมาณเก้าแถวแล้วมั้งครับ น่าจะประมาณเก้าแถวหรือสิบแถวเนี่ยแหละ เขาจะยกล่องอย่างเงี้ยเป็น เป็นร่องน้ำนะครับ ไปจนสุด ไปจนสุดที่ดินเลย ไปจนสุดที่ดินเลยข้างหลังแนวที่ดินก็จะมี อ่าเหมือนเป็นคลองคลองคลองไส้ไก่อยู่เหมือนกันนะครับ ข้างหลังนะที่ดินที่ดินของเราจะเป็นคลองไส้ไก่อยู่นะครับ ทั้งทั้งข้างหลังและทางขวาทางนู้นเลย ส่วนทางซ้ายทางซ้ายของเรานะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้าน อยู่เหมือนกันนะครับหนึ่งหลังนะครับ ก็ติดกับกำแพงนี้เลยเพื่อนบ้านของเรา แล้วก็ยาวไปจนถึงไปถึงข้างหลังนู้นเลย เมื่อสักครู่นี้ผมยืนอยู่ทางด้านนู้นของบ้านนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ทางฝั่งขวาแล้ว ผมจะพาเข้าไปเดินดูในสวนของเขาว่ามีอะไรบ้าง หลังบ้านของเขานะครับ จะปลูกต้นไม้หลากหลายพันเลยนะครับ เหมือนผมจะเห็นต้นทุเรียนด้วย เหมือนจะมีต้นทุเรียนอยู่ด้วยนะครับ แซมแซมต้นอยู่เอ่อมีต้นทุเรียนแซมแซมอยู่ด้วย ส่วนทางนี้นะครับ เป็นทางที่รถเอ่อรถสามารถวิ่งผ่านได้นะครับ ก็มีขนาดที่พอดีเลย ทางซ้ายและขวาเลยนะครับ มีต้นไม้ล้อมรอบไปหมดเลย นี่ครับที่ผมจะบอก ตอนแรกที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ว่าเขายกล่อง เป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวร่องน้ำอย่างนี้เลยนะครับ ตลอดแนวของแปลงที่ดินเราเลย แล้วเขาก็จะมีต้นกล้วยแซม แล้วก็มีต้นทุเรียนอยู่ตรงกลางนั้นของเราด้วยนะครับ นี่ครับเขาก็จะยกร่องเป็นแนวร่องน้ำอย่างนี้เลยครับ นี่ผมจะพาไปดูเลยจนถึงท้ายแปลงเลย นี่ แถมวิวบรรยากาศแปลงนี้ถ้าเราทำดีๆนะครับทำให้มันเตียนเนี่ย มันก็จะดูสวยเลยนะครับ ผมมองผมมองสวยเลยนะ ข้างหลังเราก็มีวิวภูเขาด้วย วิวภูเขาเห็นชัดเลยครับ ทางซ้ายของแปลงที่ดินเราทางด้านท้ายนะครับ ก็มีแนวต้นไม้นะครับ มีแนวต้นไม้คุมอยู่รอบแปลงเลย ทางขวานี่ก็มีต้นไม้อยู่เหมือนกันครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือต้นอะไรบ้างนะ แต่ว่ามีมีรอบแปลงเลยครับ ทั้งหน้าและหลังและท้ายแปลงกลางแปลง เขาปลูกไว้เยอะครับ อ่าเจ้าของเขาเป็น อ่าคนชอบทำสวนครับ เขาทีนี้เขาไม่ค่อยมีเวลามาที่แปลงนี้เขาสักเท่าไหร่นะครับ เขาก็เลย ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดหรือดูแลแปลงนี้มากมายครับ มีปลาด้วย มีปลาอยู่ด้วยนะครับ นะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ท้ายแปลงกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่มุมด้านขวาทางท้ายแปลงแล้วนะครับ นี่คือวิวบรรยากาศครับผมถ่ายไปให้ดู เขาก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ตลอดเลย นั่นก็บ้านเราครับ แล้วก็สวนของเขาตลอดรอบ อ่าแปลงที่ดินเลยครับ สวนนี่คือด้านหลังครับ ด้านหลังอ่ะ ด้านหลังของแปลงที่ดินเราเลยนะครับ ด้านหลังสุดเลยเนี่ยจะเป็นดงอ้อย แต่ว่าจะมีคลอง จะมีคลองไส้ไก่ครับ คั่นอยู่ ระหว่างแปลงนะครับ นี่ จะมีคลองไส้ไก่คั่นอยู่ระหว่างแปลงนะครับ มีน้ำส่งมานะครับ เป็นบางครั้งครับ นี่คือหลักเขตของแปลงที่ดินเราครับ แนวรั้วก็ตามแนวต้นไม้นี้ไปเลยครับ ทางด้านขวาของแปลงที่ดินเราก็เป็นไร่นาโล่งๆเลยครับผม เหมือนเขาจะทำเป็นนาปีนะครับ สำหรับแปลงนี้ ถ้าหากใครสนใจหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า ได้นะครับ หรือเพิ่ม ไลน์ ไอ ดี ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า ได้เหมือนกันนะครับ ท้ายแปลงเขาก็ปลูกต้นไม้เป็นแนว เป็นแนวยาวไปเหมือนกันนะครับ ตลอดเลย อาจจะดูรกหน่อยเพราะว่าเขาไม่มีเวลามาดูแลครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ผมขอจบรีวิวแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ